บู๊ยเนาะ
คุณจ้ะพี่น้อง
เบิ่งดีละครับ
เป็นขาวๆอยู่จ้ะ เก็บกันยาวๆจ้ะ พี่ๆ
บู๊ยเนาะ
เป็นจุ่มเลยเนาะ
ตอนสอนเนาะ
จ้ะ
หลายคักครับ
สวัสดีจ้ากลับมาพอกันคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาเขาป่าคือเก่าจ้ะแต่ว่าพาขึ้นเขาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ไปดูไปชมกันจ้าสิมานเฮ็ดกันบ่จ้ะไปกันเลยจ้ะ
ครับก็กราบสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ เสาร์มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดสาวก้อยในเสาร์วัน เสาร์วันพฤหัสวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้เปลี่ยนหมายเปลี่ยนพิกัดครับมา ขึ้นเขาครับมื้อนี้มาภูสองตาดครับ อยู่ใน ตำบลวันหิงค้าครับพี่น้องอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ ก็ไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิได้สิมานกันบ่ครับ มานำเบิ่งเห็ดมันกับปูครับพี่น้อง สิได้บ่ครับไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ บรรยากาศ อยู่เทิงเขาครับพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นภูสูงครับ มานำกันหลายช่องครับมื้อนี้สามสี่ช่องครับ ก็แยกย้ายกันหาครับพี่น้องเพราะว่าก็บ่ฮู้หม้องฮู้หมายครับ เลาะหาเบิ่งครับ ก็เห็นห่างๆครับพี่น้องหม้องละจุ่ม บ่ทันพ้อเป็นหมู่ใหญ่ครับ กอแดงดอกแรกแหกหมานครับ
ดอกแรกจ้ะพี่น้อง
เห็ดกอนะครับ
มันปูใหญ่จ้ะพี่น้อง
ดอกมันยังหันใหญ่แห้งเนาะ
จ้ะ ดอกเพิ่นยังจูมแน่อยู่เนาะ
เทื่อแรกเนาะสกอยเก็บเห็ดมันปูครับ พออยู่ป่าลางบ่เคยได้เก็บเนาะ
เห็นแต่ดอกสีส้มๆเนาะดอกน้อยๆส้มๆจ้ะ มันปูใหญ่นี่เพิ่นเกิดบางหมองเลยเนาะ
มาย่างหาจนว่าเนาะสามสิเห็นครับ
สามสิบพอจ้ะ
บ่ฮู้หม้องฮู้ไม้เพิ่นออกครับมาย่างเลาะ
ขึ้นเขาเนาะจ้ะมื้อนี้ เอาดอกใหญ่เพิ่นนี่ดอกนึง กำลังงามเลยจ้ะ ใส่ละ มันพอมันก็เป็นหมู่ใหญ่เนาะ
เพิ่นออกเป็นหมู่เนาะ
จ้ะเห็นเบิดเลยนี่
หมู่ใหญ่ครับ
จุ่มนี่ก่อน พี่ ทางพี่จะพี่น้องอุ้ยเบิ่งไง งามเนาะ เอาไปผัดเนาะ เอามาผัดแสบจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิลองเบิ่งอยู่เนาะ
บ่าวนัดก็ยังเคย เคยกินอยู่ครับ
เพราะว่าบ่เคยได้เก็บจักเทื่อจ้ะ นี่เนาะดอกรุ่นนี้เนาะบ่าวนัด เบิ่งนะ พี่น้อง มันพอเพิ่นก็เกิดเป็นหมู่เด้อจ้ะนี่ แต่ว่า
เกิดเป็นจุ่มเนาะ
บ่ได้เกิดไปทั่วเนาะซ้ำสิย่างหาพ้อ มากันหลายคนอยู่เนาะมื้อนี้
สุมหัวขนาดเลยบัดบ่าวนัดกับสาวกอง พักบ่ทั้งนั้น
มีอยู่ครับ ห่างๆเป็นจุ่ม แต่เพิ่นดอกสิแบบเหลืองเลยเนาะ
มีหลายสีเลยเนาะ
แบบเหลืองๆก็มีครับ สีนี่ก็แม่นเนาะ
จ้ะ
ว่าแต่สิบ่พอครับ
ย่างจนว่า
พอเป็นจุ่มเนาะ
จ้ะ
บ่พอหมู่ใหญ่ก็พอเรื่อยๆก็ไคอยู่เนาะ
จ้ะ
ออกใหญ่ๆกันครับเป็นจุ่ม บ่ทันพอแบบเป็นแผ่นเนาะ คันพอแบบเป็นแผ่นนี่สิได้ไวอยู่ครับ
โอ้ยเนาะดอก ดอกเพิ่นใหญ่แฮงจ้ะ
ขายาวเนาะ
กำลังงามเลยเด้นี่
ช่วงนี้ก็สิหลายเป็นเห็ดมันปูเนาะหลังเขา
จ้ะ
เห็ดอย่างอื่นก็บ่ค่อยเห็นครับ
บ่เกิดเนาะเห็ดชนิดอื่น เป็นจุ่มเลย อือ อือหือดอก หือ ดอกขึ้นมานำบ่ได้
เพิ่นก็ออกเป็นโซนเป็นโฮมเพิ่นออกคือกันเนาะ
จ้ะ
บ่ได้ออกทั่วครับ
ใช่ ดอกนี้ นั่นน่ะ
ดอกเพิ่นอยากผุเนาะหม้องนี้เนาะ
จ้ะ อืมอยู่นี่พาตำดีอยู่
เก็บขึ้นมานี่กลิ่นนี่หอมเนาะ
จ้ะ
หอมจนสิวิ่งแล้วครับ กลิ่นเพิ่นแรงอยู่เนาะ
ดอกใหญ่อยู่เนาะ
โอ้ยนี่เป็นจุ่มเลยครับ
เป็นจุ่มอยู่เนาะ งามอยู่จ้ะโอ้ดอก ภูดอก
อืม ดอกเพิ่นอยากฟูเนาะตัวนี้
จ้ะ
แมงจอครับ
ดอกเป็นภูอ่อน ดอกแข็งพุ่นแล้ว
เอาดอกงามๆเพิ่นครับ
พี่จ้ะงามอยู่นี่ จุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะ
ขายาวๆตันๆนี่ก็งามเนาะ
จ้ะ ตันดีอยู่จุ่ม
บ่แม่นเห็ดบดดินครับ คล้ายๆกันอยู่เนาะ
จ้ะ
คนละสีครับ บู๊ยพี่น้อง
ปานดอกไม้เด้อจ้ะนี่
เป็นจุ่มอยู่เนาะ
เลยบาน
หมู่ใหญ่แฮงครับหมู่นี้
ตามเฮ็ดมันปูพี่น้องเว้ย
หูมองแล้วละเพิ่น
อืม เครื่องคืนเครื่องบานเนี่ย
เลือกเอาเนาะ
อืมเหลือ
อันนี้ดอกจากปานแน่เนาะ
ขึ้นเลย
จ้ะ เลือกเอาดอกได้เอาได้เนาะ
เลยจะคอยเป็นเป็นเหลือต่อไป
มาวางเมื่อวานเมื่อก่อน
เหลือ
หาเลือกเอาดอกได้เก็บได้แล้วครับ
หน้าแห้ง
ก็สิคักจ้ะ
บู๊ยเบิ่งอยู่แล้วพี่น้อง
เบิ่ง
จริงๆเฮ็ดตัวนี้
โพดโพเนาะ
ฟังทางยายกับแมนเนาะ
พี่น้อง
จ้ะ
โมเดียวเก็บ สามสามคนสี่คนครับ
เดียวเลยบ่
เออของให้ไปเลย
โอ้ย
อุ้ยขอทายอยู่เด้อ
จังไดเลยได้บ่ทัง
สตาแห้ง
เห็นว่าก็เลย
ดอกใดเอาใดก็เอาเนาะ ดอกใดบ่ได้ก็ปล่อยเป็นเสือคือเก่าครับ
เอาที่เขาพอทางนั้น มันเกียดสาวใหญ่อะไรทางนี้
ข่อยมาพอตอนจูมเนาะ
ไปบ่ได้
แม่นเบิดครับ
เก็บเห็ดอยู่แม่เอ้ย
คันรุ่นนี้เนาะ
จ้ะโอ้โหดูนี่
อุ้ยหูมองแล้ว
โอ้ย
ย่างเดียว
เนาะบัดนี้
งามแฮะ
เลยบาด
มาพอตอนเพิ่น
เออ
บานครับเสียดายอยู่เนาะ
โอ้ ย
น่ะตัวนี้เนาะ
จั่งซี้เลยแหละเนาะ
ก็หลายแต่ทุก ทุกเฮ็ดมันสิหลายแต่ฟังนี่ล่ะ
แม่น
กว่าสิเป็นถุงข้าวลายบ่ว่าเฮ็ดอื่นๆ
อืมจูมเพิ่น
เป็นก่อเลยครับ ค่าใหญ่เนาะ
จ้ะ
อืมเอานี่ บ่เจ้าสิพาเบิ่งเฮ็ดตาโลก ใส่ถุงเอา
มันเกิดเป็นหมู่เนาะ มันไปพอหมู่ได้คนบ่ทันสูนนี่ คักขนาดจ้ะพี่น้อง
มองได้ มองได้พี่น้องบ่เห็นก็จนได้เฒ่าเนาะ
จ้ะ
เป็นหมู่อยู่ครับ มื้อเช้านี้ไปย่างหาบ่พ้อหม้องเพิ่นเนาะ
ยังบ่สึกมองก็บ่เห็นแล้วเนาะ อืมเป็นแผ่นอยู่เนาะ ดีแต่ว่า แม่ง จอเพิ่นจ้ะ
แม่ง จอดอกเพิ่นผุเนาะ
จ้ะ
เลือกเอาดอกงามๆเพิ่นครับ
อืม พี่พี่บ้าน
เป็นหมู่อยู่ครับ
เป็นหมู่เนาะ
อู้ บ่แม่นดอกไม้เนาะ
อืมคันมาวังเมื่อวานวันก่อนจ้ะพี่น้อง คักเลยนี่ มันแต่ดอกงามเพิ่นเนาะ อุ้ยคักแฮงพี่น้อง คันแมงบ่จอนี่เนาะอู้ย
เอาได้เบิดนี่เนาะ
จ้ะ หม้องเดียวนี่ ตายกับตาได้นี่เนาะ ในนี้บ่ทันเฒ่าเนาะกำลังงาม แต่หักแมงจอจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปู ใหญ่เนาะ หมู่ก็ใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
แต่ละหมู่นี่คันเอาได้เบิดเนาะ
จ้ะ
หมู่เป็นตาครับเป็นตาสองตา
อืม ขาก็งาม ดอกก็งามจ้ะ
เป็นประมาณสามที่ยี่สิบแปดในยี่สิบ แม่นจ้า ยี่สิบแปดเป็นยาเขาด้วยครับ ประมาณเฮ็ดมันปู เข้ามาจนที่เป็นเสากระตายพี่น้อง โอ้ใส่หลายได้เสีย ขาขาดหลาดเลยที่สุดยอดเลย นี่ครับพี่น้องไม่เลย คือคักกันเลยให้มันปูใหญ่ด้วยพี่น้อง เปลือกห้องมันเก็บ ปลาหลายอยู่
สีส้มๆสีอันนี้ก็มันปูคือกันเนาะ
มันปูน้อยจ้ะพี่น้อง
ครับ เป็นมันปูน้อยครับ
นี่เป็นมันปูใหญ่ดอกมันต่างกันอยู่เนาะ
อยู่แถวป่าลางก็สิหลายเป็นมันปู สีนี้เนาะมันปูน้อยสีอัน
จ้ะ
ชมพูครับ มาพอเห็ดปวกโพนครับพี่น้อง
ปวกโพนปวกขาวเนาะ
ออกคือกันเนาะ
จ้ะ
เสียดายครับ
ออกจนบานจ้ะ
เสียดายแมงเพิ่นกินเพิ่นแห่เนาะ
ต้นขึ้นลาได้เบานะพี่ มาเอาดอกเพิ่ง
เลือกเอาเนาะ ดอกได้นี่ก็จงไว้ให้แมงกินครับ ดอกนั้นขึ้นล่าเลยสักก้อย
ขึ้นลาบ่เนี่ย พี่บ่าวนัด งามมีจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ โอ้ยเนาะยังเนาะเนี่ย โอ้
ดอกรูดดอกกันนี่เนาะ
จ้ะ
แม่งก็มากมากครับเห็ดปวก
ถ้าเพิ่นออกบ่หลายเป็นแนวนี้โลดเนาะเห็ดเนาะ มันออกหลายๆไข่แน่จ้ะพี่น้อง
มาเลาะเห็ดปวกพอเห็ดมันปูครับ
ปวกกับพอโพนหนึ่งเนาะ
พอพ่นครับ
ดอกบ่งามปานใดจ้ะ
บ่งามปานใดเนาะ
จ้ะ
แมงเพิ่นเจาะครับ
เหลือจากแมงกินเนาะ
ดอกบานน้ำแน่
เอาเห็ดมันปูต่อจ้ะพี่น้อง
มันปูก็มีพอได้เก็บอยู่เนาะ
จ้ะ
หมองงามหมองบ่คือกันครับ ออกมาหลายมือเนาะ
เป็นจุเป็นจุ เอาจุ่มนี่ก่อน เป็นจุ่มอยู่
ไม่ชอบตัวนี้เรื่องของ มันว่าที่ของของตัวนี้ได้มาเอง อาม่ากับคุณหมามันเฮ็ดมันปูนี่ล้าครับ อืม
ดอกงามเนาะ
ขาตันเนาะ
จ้ะ
ไปทั้งคน
เป็นแค่เลยตอนนี้ ว่างกระเป๋าที่
นี่น่ะต้องใช้ขาโคงกลับไปพุ่น
อืม
ละโงกบานจ้ะ ละโงกดง
ละโงกดงเนาะ
จ้ะขาผลหลายๆนี่จ้ะพี่น้อง
บู๊ยเนาะ
คุณจ้ะพี่น้อง
เบิ่งดิล่ะครับ
เป็นขาวๆอยู่จ้ะ เก็บเลยเนาะ
แต่ละหมู่นี่บ่น้อยเนาะ
จ้ะ ดอกก็ยังงามอยู่เนาะหมู่นี่ ทางนี้บ่ก่อน
เก็บหมด
เก็บเป็นเก็บเนาะมื้อนี้ พี่ เอาดอกไปก่อนนี่
บานเด่นยืนเราได้บ่
คนหย่อยมาแล้วเนาะ โอ้ย ขา
ว่านมาก่อนคือสิงามอยู่เนาะ
จ้ะไม่มีแต่จูมด้วยเนาะ อืมจะมีเหลือเอาจ้ะพี่น้อง ดอกเป็นอีกผู้แน่ พี่บ้างนะเอาค่ะ
ใส่ด้วย
เพิ่นเอาได้เบิดครับ เหลือก็ดอกงามๆเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ดอกเถาแห้งเพิ่นก็อยาก เปื่อยอยากผุครับ
เอาจังไดบัดนี้
บ่ฮู้ลายสิเก็บเลยครับ
หลาย จักสิเอาทางใดก่อน ว่ามันดอกไม้จ้ะ
เปื่อยปะ
ดอกเดียวบ่ได้
หมู่เดียวครับคันในเบิดเนาะ
บ่ทันเก็บเบิดอยู่เดะนี่เนาะ
เก็บบ่ทันเบิดครับ ดอกเถาดอกหยังเพิ่นก็มีเนาะเอาบ่ได้ก็หลายครับ
จ้ะ
สิเต็มตาสองแล้วครับ
สามบดนพี่น้องเป็นแผลแน่นอน
อืม
ทางนี้ดอกงามๆด้วยเนาะ
จ้ะ
บางหันยังมีบานเนี่ยครับ
เกิดคักแห้ง
ดอกเพิ่นก็พลอยแหน่อยู่เนาะ
เมื่อวานน้ำหาอยู่ปลาลางจนวิ่นพี่น้องมันปูเลย มอมี่
อุ้ยทางหน้าเพิ่นครับ
เป็นจุ่มอยู่เนาะ อืม
ไปเลี้ยงมาสิ
เก็บกันยาวๆจ้ะ
ตุ๊กตาเฮากันนี่
พี่ๆอืม
อุ้ยเนาะ
เป็นจุ่มเลยเนาะ
เห็นบ่เป็น จักสิว่าจังไดพี่น้องไปเบิ่งเอางามแน่ มาฟังแล้วมีแต่จูงมือแต่ของงาม
พุ่นเนาะ
อืม
ครับ ตอนสอนเนาะ
จ้ะ
นี่ล่ะเขาว่าเก็บเห็ดจนมือเป็นหวัดมาเลย
หลายคักครับ
นี่ค่ะ
ปานดอกไม้
ไล่เป็นพอพี่น้องให้เราเลยเด้อ
หมูไล่สิเก็บ
อืม โยมเลยบาด เอา เอาได้เอาเอาบัน เอาคักๆด้วยร้านเลยทั้งนั้น
คือเห็นเฮาย่างมาเก่าบ่พอเนาะ
อืม เกิดเป็นโซนนะ ทุกเฮ็ดนะพี่น้องว่าเฮ็ดหยัง
อืม
สิใช่ไหม
อืม
อืมเป็นเหงาเลยบานสิ
อืม
อีกคนนึงเสียไปทางไหนไปทีมงาน
งามเนาะ
มันจะงามๆเนาะ
ปัว
จ้ะ
จุ่มนี้คักบ่ค่อยครับ
โอ้เกือบเหยียบเนาะ เอากันเด้อ
ต้องโหทางเราไปอยู่เดี๋ยวสิพานำเลย เราบอกเฮาอยู่
เพราะว่าไปผุนมันไกลไปหอดฟังก็เต็มกระเมื่อน
เราสิออมลงทางเก่าล่ะไปหมองเก่าแล้วทางสิไปทั่วสิเราสิออมลงพุ่น เราสิออมไปสิ แต่ว่าพวกเฮาสิลาดลงสิ ไปลาดเล่าห้องหาเล่าอยู่พุ่น
ฝนเริ่มมาแล้วครับ เที่ยงบ่ายฝนเริ่มมาเนาะ
ฟ้าวแห้งเด้อ <laughs> ลงเมื่อก่อนจะค่อยตก จูมเลยเนาะเฮ้ยฝน
อืม
ยัง
ผ้ายาง ก็บ่ได้เอามาครับมื้อนี้ เอาผ้ายางออกจากกระเป๋ามื้อใดฝนตกก็โหลดเนาะ
จ้ะ
ใช่ดอก คือสิบ่แห้ง ละโงกขาวจุ่มหนึ่งครับ
จุ่มหนึ่งจะเฮ็ดละโงก
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับมาสรุปยอดใดยอดหมานกับเซากอยครับมื้อนี้
จ้าพี่น้องเบิ่งผลงานกันจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานคักอยู่เนาะพอเป็นหมู่เป็นหมู่เลยจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดมันปูใหญ่เนาะ เห็ด ละโงกอะพอสองสามดอกจ้ะพี่น้องหลักๆเลยเป็นเห็ดมันปูจ้ะมื้อนี้ไปตามหาเห็ดมันปูกะถือว่าได้ว่าหมานจ้ะพี่น้องเต็มสองกระตาเลยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบรรณากับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้าไว้ตะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดครับมานำหาเห็ดมันปูใหญ่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ขึ้นเขาครับขึ้นไม้ที่มามื้อนี้กับผู้ท้องตาดคือเก่าครับ กับ มาเป็นรอบที่สามครับรอบนี้ ก็ถือว่าหมานอลังการครับก็ถือได้เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้อง ก็ไว้ทะลุน้ำกันคลิปใหม่ใหม่ครับก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไปนำครับก็ไว้ทะลุน้ำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพญามยายครับ